ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในสายบุญสายธรรม อ่าผมก็ในนามของปู่กาหลง วุฒิสาโร ก็สำนักอาสมอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองหมู่สิบตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็ อยู่ที่นั่นมาได้ประมาณตกเกือบยี่สิบปีนะ ก็ มีเกิดความ ศรัทธาในทางนี้เลยก็ มา ตามหาครูบาอาจารย์ท่านก็ได้ชี้แนะแนวทางในทางธรรม และ หลายๆอย่าง ก็ได้ความชี้แนะของครูบาอาจารย์ก็เอามาช่วยเหลือ ผู้ที่ ยังไงอะ ที่ได้ ชี้แนะในทางที่ว่ายังไงอะ <laughs> อืม ก็ อยู่ใน ทางก็ปฏิบัติอยู่นะก็ปฏิบัติธรรมอยู่ ในที่ถ้ำมั่งก็หลายๆที่ ก็มีคนเข้ามาช่วยในทางการรักษา ช่วยปรับ พวกเส้นเอ็นอะไรรักษาทางการเหยียบ ทางสมุนไพรที่รักษาเส้นเอ็น ก็ พอได้ช่วยเหลือบรรเทาเขาไปได้มั่งแต่ว่าที่ปู่อยู่ก็ อยู่ที่อาสมก็ได้ชักชวนเขามาทางปฏิบัติก็ได้อยู่ในทางสายปฏิบัติ
น้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปด พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมทาแก้ปวดเมื่อยบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนวดคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นตึงเส้นเลือดขอดกับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมแก้ลมหอมเย็นสดชื่นแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการปวดบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำน้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้ วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี